ทุกคนสวัสดีจ้ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ไอจะปั่นจักรยานไปเก็บผักโขมนะคะ วันนี้จะทำนึ่งไก่นะ แล้วก็พอดีวันนี้หยุดด้วยแหละ เดี๋ยวจะไปดูว่าผักโขมของเราที่เราไปเจอวันนั้นอ่ะ มันโตขนาดไหนแล้วเนาะ เราก็จะเก็บมาใส่นึ่งไก่ด้วยจ้ะ ทุกคนไอปั่นมาเจอสะเดา <laughs> ยังไม่ถึงตรงที่เก็บผักโขมนะ เก็บสะเดาก่อนละกัน ฮ่าฮ่า อ่อนมาก ได้สองยอดก็เอาจ้ะ นี่ยังอ่อนๆอยู่เลย ยังมีอีกเยอะนะคะ ต้นสะเดาอยู่ข้างในเต็มเลย แต่ว่าทุกคนดูหญ้า ไอไม่เสี่ยงนะคะ เพราะว่าเราจะเจอตำแย ป๊าด เสียงนกทางนี้ไหม อันนี้น่าจะเป็นพุ่มของราสเบอร์รี่นะคะ แต่ว่ายังไม่สุก เดี๋ยวพามาดูราสเบอร์รี่ เนี่ยค่ะ ทุกคนดูยอดสะเดา คืองามมากเลยอะ แต่ว่าไอจะบอกว่าคือหญ้ามันรกเนี่ย แล้ววันนี้ไอไม่ได้ใส่กางเกงขายาวมา ไอใส่ขาสั้น ไอใส่ขาสามส่วนนะคะ ไอไม่กล้าลุยเนาะ ถ้าใส่ขายาวมานี่ลุยแล้ว ดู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 ยอดนั้นอีก ทุกคนเห็นยอดไหมนั่นอะ ทุกคนมาถึงละ เดี๋ยวไอจะจอดจักรยานไอตรงนี้นะคะ มันจะเป็นที่จอดรถบัสนะแล้วก็จะมีที่ให้จอดจักรยานเนาะ นี่ ว่าไอก็ไม่ได้ไปไกล ไม่ได้ไปไกล แล้วก็ เราจะไม่ล็อกสายยูนะคะ ไอก็จะล็อกแค่ตรงนี้ มาจะมาเก็บ รีบเก็บรีบกลับนะคะ เพราะว่าแดดร้อนมากเลยตอนนี้ เนี่ยค่ะ ให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ที่ยอดเขาจะเป็นเหมือนแป้งนะคะ ตอนนี้ก็ทุกผู้คนก็จะพลุกพล่านหน่อยเพราะว่า มันเป็นช่วงกลางวันแสกๆเลยนะคะ ประมาณเที่ยงวันนะคะ ไอก็คิดว่าไอจะไม่เอาเยอะนะ คิดว่าจะไม่เอาเยอะอีกแล้ว โอ้ ดินมันนิ่มอ่ะ มันเก็บยากอะค่ะ มันแบบเด็ดยาก คือมันคงจะต้องถอนเอานะจริงๆแล้วอะ คน เราจะเอาไป ใส่ นึ่งไก่ใช่ปะ <laughs> ของเก่าที่เก็บไปอ่ะไอ้ลวกแล้วก็เอา แช่ช่องฟรีซไว้อะค่ะ ตัวนี้อาจจะเก็บแล้วก็ไปกินเลย นะคะ อุ้ย แมงอะไรอ่ะ เป็นแมงที่มีพิษหรือเปล่า ทุกคนมันเยอะมาก ขออภัยถ้ากล้องสั่นนะคะวันนี้เพราะว่า อะไรล่ะ เพราะมือไม่นิ่ง พอยัง ว่าจะไม่เอาเยอะ <laughs> ว่าจะไม่เอาเยอะ เก็บไปก็มัน เก็บเผื่อใครเผื่อเล็กเหรอ เล็กบอกให้เก็บเผื่อ เล็กบอกว่าเก็บเผื่อเล็กด้วย ตรงนี้อ่อนๆอ้วๆเลย เผื่อใครที่ เดินผ่านนะคะ แล้วก็ เห็น นึกอยากจะชิมนะคะ อันนี้ recommend ว่าอร่อยแล้วก็มีประโยชน์มากนะคะ แต่ต้องทานสุกนะคะ ทานแบบสุก นี่ ได้ครึ่งถุงละ พอแค่นี้ เอ๊ะหรือจะเอาอีก มันเยอะมาก <laughs> ทุกคนดู ยังอีกเต็มไปหมดเลย เราก็จะ ท้าแดดท้าลม ท้าฝน นะคะ ตัวนี้มันจะเป็นคู่เหมือนนะคะ ตัวนี้จะเป็นคู่เหมือน ซึ่งยอดเขาจะไม่มีแป้ง เนี่ยค่ะแต่ว่าลักษณะ มันก็จะแบบคือมันไม่ค่อยใกล้เคียงกันมากแต่ว่าคือถ้าแบบเราเก็บแบบเพลินๆอ่ะ มันก็จะแบบเก็บพลาดเงี้ยค่ะทุกคน
ก็ถึงว่าต้องแบบ เอาไปเลือกอีกทีหนึ่งเนาะ โอเค ไอพอแล้ว ได้เกือบเต็มถุงอยู่แล้วค่ะ
นี่คือไก่นะคะ ที่ไอหมักไว้ตั้งแต่เมื่อวานตอนค่ำๆนะคะ เลิกงานมา3 ทุ่มเนาะถึงบ้าน3 ทุ่มก็เอาไก่มาล้างมาหมักนะหมักไว้ข้ามคืนเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะบ่ายโมงแล้วนะคะไอยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงนะ เดี๋ยวขอนึ่งไก่ก่อนนะคะทุกคน เรามีผักกะหล่ำปลีนะคะ แล้วก็มี ผักสะเดานะคะ ผักสะเดาฝรั่ง แล้วก็มี ผักที่เราไปเก็บมานะคะ ก็อยู่ตรงนี้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวไอจะเอาออกมาล้างนะคะ คนดูผักโขม คืออ่อนๆ มาโฟกัสไหมคะ อ้วๆมาก อ่อนๆอ้วๆ คือแบบผักตัวนี้นะ น้ำมันจะกลิ้งอยู่นะคะ เพราะว่าด้วยความที่มันมีแป้งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราล้างเนี่ย น้ำมันจะกลิ้งออกไป นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยใส่ตอนที่ไก่สุกแล้วนะคะ เตรียมไว้เฉยๆ ทุกคนมาดูไก่นึ่งค่ะ ว้าว ไก่นึ่งสมุนไพร เขาคือไก่นึ่งสมุนไพรค่ะ ใส่เอาผักไว้ข้างๆเนาะ ผักสุกแล้วนะคะ มีบางส่วนไหนลวกด้วยนะผักเพราะว่ามันเยอะเกินนะคะ โอ้โห ไก่ตัวนี้มันเป็นไก่เลี้ยงอะเนาะที่นี่ที่สวีเดนมันหาไก่ที่เป็นไก่บ้านอะยาก ตัวนี้มันก็จะเป็นไก่เนื้อแล้วที่เขาเลี้ยงด้วย มันเป็นไก่ที่เลี้ยงด้วยข้าวโพด เออโอ้ย วันนี้หมักไก่โดยที่ไม่ได้ใส่ขมิ้นนะคะ แต่ก็คือใส่ตะไคร้ ใส่ข่าอะไรเงี้ยค่ะ ไอยังไม่ได้กินข้าวเลยนี่บ่าย 2แล้วทุกคน ไอจะเลือกเอา ที่มันเป็นกระดูกกระดูกเป็นปีกๆ น้ำนี่มันออกมาจากไก่นะคะ ไม่ได้ใส่น้ำลงไปนะ เพราะว่าก่อนที่เราจะหมักเนี่ยเราล้างไก่ก่อนไงค่ะ มันแผลบเลย ส่วนที่เป็นอกก็พี่ขุนจัดการนะคะ ส่วนอกอยู่นี่นะคะ ทุกคน นี่คือผักสะเดาลวกก็มีนะคะ แล้วก็ผักโขมกะหล่ำปลีค่ะ แล้วก็แจ่วนี่น้ำจิ้มแจ่ว ไอเอาน้ำนึ่งไก่ใส่ลงไปด้วยนะคะ แจ่วส้มค่ะ ทุกคนสวัสดีจ้ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการ สองมือพนม ไอมีข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียว วันนี้ไอ จะเอาน้ำซาวข้าวอ่ะไปทำสูตรเพื่อที่จะทำน้ำยาไล่หรือป้องกันตัวทากนะคะ คลิปที่แล้วที่ไอทำให้ทุกคนดูนะคะว่า ไอทำยังไงบ้าง เพื่อที่จะไล่ทากออกไปไม่ให้มาใกล้ผักเรา อร่อยไอกินแล้วนะ มากินข้าวกับไอ แจ่วส้มอร่อย นี่คือผักโขมนะคะ กลุ่มนี้คือกลุ่มที่ไอลวก กินผักก่อน ร้อน ไอเป็นคนชอบกินปีกไก่ มีใครชอบกินเหมือนไอปะ ไอว่าปีกไก่อะ เป็นอะไรที่อร่อยที่สุดแล้วนะ นะคะ นึ่งไก่อร่อย อร่อยมาก นึ่งไก่เนี่ยอาจจะให้เครดิตกับน้องเพน ช่องน้องเพนนะคะ น้องเพนนะ สาวอุดรกับสามีฝรั่งนะคะ คือน้องจะเป็นคนที่ทำอาหารแบบ ทำอาหารได้ถูกปากไออ่ะ ไม่ใช่ว่าถูกปากไอคือเขาทำอาหารที่ไอชอบกิน ตัวนี้คือ มีแต่ยอดอ่อนๆจ้ะ ไอไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนไอเก็บ ขม ไก่นุ่มๆ อร่อยมาก ทุกคนจ๋า มาจ้ะ กินข้าวกับไอ จ้ำจ้ะจ้ำ บอกขมขมแต่ก็กินนะ พอเราเคี้ยวลงไปอย่างเงี้ยมันจะขมค่ะ แบบคือเราต้องแบบว่ากินแล้วก็เอาจิ้มแจ่วแล้วก็กินกลับลงไปด้วยมันถึงจะไม่ขม แต่ถ้าแบบว่าเคี้ยวเฉพาะผักอย่างเดียวเนี่ยคือขมนะคะสำหรับคนชอบขมก็จะว่าอร่อยเดี๋ยวไอ้ว่าจะไปดูตู้ไปรษณีย์หน้าบ้าน เมื่อตะกี้เห็นรถไปรษณีย์ขับผ่าน เพราะว่าไอรู้ว่าจะมีใครส่งของมาให้ไอ ไอก็รออยู่นะคะ รออยู่ เดี๋ยวกินข้าวอิ่มไอจะออกไปดู วันนี้ที่ไอถ่ายคลิปนะคะ เป็นวันพุธนะคะ พี่ขุนทำงานนะคะ ไอได้หยุด1วัน กินข้าวแซ่บจ้ะ บ่จ่อยง่ายดอกจ้ะ กินข้าวแซ่บ กินบัดใดก็แซ่บ ไอน่ะจะเป็นคนที่แบบว่า แม้กระทั่งเวลาไอไม่สบายนะ ไอก็กินได้ คือบางคนเขาไม่สบายเขาก็จะแบบว่า โอ้ไม่อยากกินนู่นกินนี่กินอะไรไม่ลง แต่ไอนะกินปกติเลยนะคะ เนี่ยแหละไอก็เลยแบบว่าเวลาไอไม่สบายอ่ะ ไอจำไม่ได้แล้วว่าที่ไอเป็นหวัดนะล่าสุดน่าจะประมาณ2 ปีที่แล้ว ที่ไอเป็นไข้หวัดนะ เป็นไข้หวัดแบบมีไข้มีน้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไอจริงๆไอไม่ค่อยป่วยนะ ป่วยที่แบบว่า มีอาการเป็นไข้ มีไข้ ไข้ขึ้นสูงแบบ 39-40 องศา แล้วก็เป็นหวัดคัดจมูกเจ็บคออะไรอย่างเงี้ย คือจะไม่ค่อยเป็น แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่สบายก็กินได้เหมือนเดิม มันก็เลยฟื้นตัวเร็วนะคะ ปัจจุบันนี้ตั้งแต่โคโรนาเนาะ ตั้งแต่มีไวรัสโคโรนาเนี่ย โควิดเนี่ย บางครั้งเราจะมีความมโนว่า เฮ้ย ฉันเป็นหรือเปล่าวะ อะไรเงี้ย เพราะว่าด้วยความที่เราทำงานในห้างสรรพสินค้าใช่ไหม ในห้างอีเกียนะคะ เราก็จะชอบแบบว่า อ๋อ ลูกค้าเข้ามาใกล้เราวันนี้อะไรหลายหลายคนเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย เป็นหรือเปล่าวะ เพราะอะไร เพราะกลับมาบ้านจะมีอาการแบบ โอ๊ย มึนๆหัวอะไรเงี้ย แต่ที่ไหนได้มันอาจจะเป็นจากความเครียดที่เราคิดมากไปเองนี่แหละค่ะ แต่ว่าพออาบน้ำกินข้าวนอนหลับตื่นขึ้นมาอาการพวกที่แบบมึนๆหัวอะไรเงี้ยมันก็หายไปนะ บางครั้งอ่ะเราคิดว่า <laughs> มันจะเป็นความวิตกกังวลนึกว่าตัวเองป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันไม่ได้ป่วย นี่แหละเนาะที่เขาบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ใจ อยู่ที่ใจและกระบวนการความคิด ถ้าคุณคิดว่าคุณป่วย คุณคิดว่าคุณป่วย คุณก็จะป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นไอก็เลยพยายามที่แบบว่า ดูแลรักษาสุขอนามัย ดูแลสุขภาพตัวเอง แล้วก็จะคิดว่า เราจะไม่ป่วย <laughs> ทุกคนจ๋าไอว่าไอจะขออนุญาตลาไปก่อนเนาะ เพราะว่าคลิปมันจะยาวเกินไปนะ เพราะว่าไอก็ออกไปเก็บผักให้ทุกคนดูนิดนึงนะคะ แล้วก็ถ่ายภาพให้ดูอะไรต่างๆนานาระหว่างทางที่ไปเนาะ มันก็ทำให้คลิปนี้อาจจะยาวไปหน่อยนะคะ แต่ว่าไอก็ไม่อยากจะแยกคลิปกันนะคะ ระหว่างที่ไอทำอะไรกิน คือวันนี้ไออยากจะบอกแค่ว่าคลิปอะมันเป็นคลิปที่แบบเป็นวิถีชีวิตของไอเลยในวันหยุดว่าไอทำอะไรกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นวิถีชีวิตที่เป็นวิถีเหมือนคนไทยเลย ไม่ใช่สิ เป็นวิถีไทยแต่ไอแค่อาศัยอยู่ต่างประเทศนะคะ ประมาณนี้นะคะ คือแล้วไอก็รักที่จะเป็นแบบนี้ชอบไลฟ์สไตล์ของตัวเอง ชอบอยู่แบบนี้ค่ะ มุมุมิมิรักสันโดษบ้าง โซเชียลบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่ามันมีความสุข มันมีความพอดีในชีวิตอะค่ะ โอเค วันนี้อาหารไออร่อยมากนะคะ ทุกคนไปทำกินนะคะ ไอจะกินต่อนะ ไอจะกินต่อ <coughs> ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่านะคะ ที่ตักออกมา ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ส่งกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ไอก็ไม่รู้มีอะไรจะนำเสนอนะคะ ไออยากจะขอบคุณจริงๆสำหรับคนที่ยังติดตามถึงแม้ว่าช่วงนี้ในชีวิตมันไม่ค่อยมีอะไรหวือหวา แต่ว่าทุกคนก็ยังอยากจะเข้ามาส่งความคิดถึงหานะคะ เนาะถือว่าเป็นพี่น้องกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ